ถามว่า ตอนนี้เราอยู่ท้าย gen หรือยัง PlayStation 6 จะออกหรือยังนะครับ โดยปกติเนี่ย PlayStation ระยะเวลาจริงๆที่เราคุยกัน1 cycle เนี่ยคือ 10 ปีนะ คือแบบอันนี้คือเต็ม cycle เลยนะครับ ก็ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ย PlayStation เนี่ยก็จะออกมาแล้วประมาณ 5 ปีก็คือครึ่งทางอยู่เลยนะ ซึ่งก็จะตรงกับที่ ทีมของ PlayStation ผู้บริหารระดับสูงของเราพูดว่าใจเย็นๆอย่าพึ่งรอPlayStation 6 เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งมาครึ่งทางกันอยู่เลย แต่ว่า ถ้าเราดูตามประวัติศาสตร์จริงๆนะครับ เครื่องจะออกใหม่เนี่ยนะเขาจะออกประมาณปีที่ 8 นะ นั่นหมายความว่าท่านผู้ชมก็ถ้าซื้อตอนนี้ปีที่ 5 ใช่ไหมก็จะมีเวลาประมาณ 3 ปีนะครับ จะไม่มีเครื่องอะไรออกมานะแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยพอเข้าปีที่ 8 ปุ๊บเนี่ยก็จะมีเครื่อง PlayStation 6 ออกมานะ อันนี้คือ step ที่ 1 นะครับผมซึ่งแน่นอนว่า ตัวความแรงอะไรเนี่ยมันก็จะไปอีกระดับหนึ่งนะ ก็เหลือเวลา 3 ปี